ก็ในกำลังจะมาฉีดปากนะคะ
อืมอืม
ปากเนี่ยนะคะ หลังจากฉีดไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania คลิปวันนี้นะคะทุกคนเนียจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเนียฉีดปากที่เกาหลีค่ะทุกคนใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เนียไปฉีดปากที่เกาหลีค่ะทุกคน และเนียจะพาไปดูนะคะว่าขั้นตอนที่เนียไปทำและเวลาที่ไปฉีดเป็นยังไงนะคะคลิปนี้นะคะ ทุกคนเป็นคลิปของปีที่แล้วที่เนียฉีดมานะคะ ฉีดตอนกุมภาปีหกสามนะคะ ฉีดประมาณปีกับอีกสองเดือนแล้วแต่ว่าบอกเลยว่าน้องยังอยู่นะคะทุกคนฟิลเลอร์ปากที่เกาหลีที่เนียฉีดมาคืออยู่นานมากแล้ววันนี้จะพาทุกคนไปดูกันว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันค่ะทุกคนไปที่เกาหลีกัน
ตอนนี้นะคะเนี่ยก็อยู่ย่านอาปูจองนะคะ
ก็ในกำลังจะมาฉีดปากนะคะ ซึ่งอาทิตย์ที่เราฉีดไปแล้วเนาะนี่ ขออภัยสิวนะคะช่วงนี้สิวเยอะ เดี๋ยววันนี้จะมาฉีดเพิ่มอีกนะคะ ก็ไปดูกันว่าหลังฉีดจะรู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปบนคลินิก ก็ในการฉีดฟิลเลอร์ครั้งนั้นนะคะ เป็นเดือนกุมภาปีหกสามนะคะ เป็นการฉีดฟิลเลอร์ครั้งที่สองของเนี่ยนะคะ ครั้งแรกเนี่ยนี่ฉีดไปที่ธันวาปีหกสองและอีกสองเดือนถัดมาเนี่ยก็มาเติมรอบที่สองนะคะ รอบที่สองเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่เจ็บนะคะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยคือเนียไปมาแล้ว แล้วก็เนียเป็นคนที่กลัวฟิลเลอร์ปากที่ไทยมากๆ เพราะว่าเนียไปดูรีวิวมาทุกคนบอกว่าเจ็บแบบเจ็บมาก อันนี้เท่าที่เนียเคยได้ยินมานะคะ คือที่ไทยเนี่ยเขาจะฉีดแล้วเขาจะใช้เข็มเสาะใช่ไหมคะ เนียชอบที่เกาหลีที่ว่าที่ของที่เนียไปอะค่ะนั่นคือเนียไปที่คลินิกนี้นะคะทุกคน ปีนั้นนะที่เนียไปรีวิวกับเขาก็คือเนียได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเขาแล้วก็รู้สึกว่าพอได้ทำแล้วมันดีจริงๆก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะเนียฉีดที่คลินิกนี้ ซึ่งถามว่าติดต่อยังไงนะคะ สามารถติดต่อได้ใน ไอ จี ของเขาเลย แล้วก็พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะทุกคน สามารถแบบ direct ไปเป็นภาษาอังกฤษได้เลย ถ้าเกิดประเทศเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราบินไปฉีดปากพร้อมกันนะคะ ทุกคน ซึ่งเนี่ยอยากฉีดปากเพิ่มมากๆ แต่ยังไม่กล้าฉีดที่ไทยเพราะว่ากลัวเจ็บมาก เนี่ยได้ยินมาว่าที่ไทยเวลาเขาฉีดอะเขาจะเสาะใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าคลินิกที่นี่ที่เราไปทำนะคะ ทุกคนคือเขาฉีดฉีดแบบตามจุดอะแล้วเขาปั้นจริงคือหมอเกาหลีเขาปั้นเอาแล้วทรงมันออกมาสวยมากๆ อันดับแรกเลยพอเนียไปถึงคลินิกปุ๊บนะคะ ทุกคนเนี่ยก็คุยกับหมอ แล้วก็เนี่ยก็ให้รูปหมอไปว่าเนี่ยเนี่ยอยากปากเหมือนคนนี้นะ แล้วหมอก็จัดให้แบบที่เนี่ยอยากได้เลย เพราะว่าเนี่ยดูรีวิวที่คลินิกนี้เนี่ยแต่ละคน before after อะคือปากสวยมาก นั่นแหละค่ะ เนี่ยก็เลยไปที่คลินิกนี้แล้วพอเราได้ลองเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็ลองได้ทำจริงๆได้รู้สึกว่าคลินิกนี้คือดีจริงๆแล้วเนี่ยก็ชอบมากๆ อันนี้คือเขาไม่ได้ให้ค่าสปอนเซอร์เลยนะ อันนี้คืออยากจะมาแบบแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าแบบเอ้ยประสบการณ์เติมฟิลเลอร์ปากของเนี่ยที่เกาหลีเป็นยังไง แล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังนานแล้วนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมาเล่าแล้ว แล้วก็เอาคลิปมาให้ดูด้วยว่าเอ้ยขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะคะทุกคน คลิปต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ ทุกคนไปดูกันว่าตอนนี้ทำทำยังไงนะคะ ทุกคนไปค่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งรอคุณหมออยู่นะคะ จะบอกว่าจริงๆเนี่ยฉีดไปครั้งที่แล้วว่าไม่เจ็บเลย เพราะว่าเขาแบบแปะยาชาไว้ก่อนใช่ป่ะแล้วเขาก็ค่อยฉีด ก็เลยไม่เจ็บ คือตอนแรกกลัวมากกลัวว่าจะเจ็บ เพราะว่าชื่อเสียงเล่าลือของการฉีดฟิลเลอร์ที่ไทยคือแบบเจ็บ มีแต่คนบอกว่าเจ็บ แต่พอเรามาทำที่นี่คือไม่เจ็บเลยเนี่ยเป็นคนขี้กลัวเข็ม มากวันนี้ก็มาเติมอีกรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวเอารูป before after ขึ้นให้ดูนะคะขอโทษนะช่วงนี้สิวเนี่ยเยอะนิดนึงเพราะว่าเจอฝุ่นที่เกาหลีแล้วแบบเหมือนหน้าตกใจอะสิวขึ้นเพียบเลยเนี่ยยังไม่ได้แต่งหน้ามานะคะวันนี้เพราะว่าฉีดฟิลเลอร์ก็คือให้ดีก็คือไม่ควรแต่งหน้ามาทีนี้จะฉีดอีกรอบนึงนะคะมาดูว่า after เป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นมากตอนนี้เรารอทายาชานะคะมาแล้ว
พอปรึกษาคุณหมอเสร็จปุ๊บนะคะทุกคนก็จะเห็นเลยว่าก็จะเป็นแปะยาชาแบบในคลิปนะคะทุกคนซึ่งแปะยาชาก็คือจะไม่เจ็บเลยจะรู้สึกว่าแบบปากชาๆพอเสร็จแล้วเนี่ยหมอเขาจะฉีดเข็มเข้าไปนะคะตามมุมนะคะที่เนี่ยเราก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคนเขาก็จะใช้เทคนิคในการปั้นก็เลยไม่เจ็บเพราะว่ามันไม่ใช่เทคนิคการใช้แบบเข็มแล้วก็เซาะนะคะทุกคนอย่างที่บอกเลยคือเนียไม่เคยทำที่ไทยเลยก็เลยไม่รู้ว่าที่ไทยทำกันแบบไหนแต่ว่าเท่าที่เนียได้ยินจากเพื่อนๆนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคนพูดหมดเลยว่าฉีดปากที่ไทยคือเจ็บมากแล้วบางคนก็บอกว่าแบบโดนเข็มเซาะบ้างโดนนั่นโดนนี่วันนี้ก็เลยแบบ panic จิตตกไม่กล้าทำที่ไทยเพราะว่ากลัวปกติแล้วอ่ะนี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบฉีดฟิลเลอร์ไม่ชอบฉีดโบท็อกซ์อยู่แล้วไม่ชอบแบบให้เข็มมาโดนหน้าอะไรเงี้ยคือยอมรับว่าเราศัลยกรรมแต่ว่าเราศัลยกรรมเนี่ยเราก็จะแบบฉีดยาสลบแล้วก็นอนไปเลยทุกคนนี่ก็เลยแบบเป็นคนที่ไม่ชอบให้เข็มมาโดนหน้าเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยแบบ panic ในการแบบฉีดเข็มเข้าหน้ามากๆหรือเข้าปากก็จะกลัวมากๆเลยแล้วแบบเราได้ยินที่ไทยมาเยอะก็เลยไม่กล้าทำนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เนียมาทำที่เกาหลีนะคะก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเฮ้ยทำที่เนี่ยไม่เจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครแบบขี้กลัวแบบเนี้ยก็แบบพอประเทศเปิดก็ลองบินไปทำดูซึ่งราคาไม่แพงด้วยนะคะทุกคนเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะทุกคนตอนที่ไปทำเนี่ยมันครั้งละ สามหมื่นเก้าพัน วอนนะคะราคาไทยนะคะทุกคนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นอันนี้คือเป็นราคาของโปรโมชั่นที่เนี่ยทำตอนนั้นนะคะทุกคนว่าปีที่แล้วแต่เนี่ยไม่รู้ว่าปีนี้ประเทศเปิดแล้วเนี่ยราคาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเนี่ยรู้แค่ว่ามันเป็นหลักพันซึ่งถูกนะคะทุกคนและที่สำคัญเลยคืออยู่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้คืออยู่มาปีนึงปากเนี่ยก็ยังแบบเป็นทรงอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนเห็นใน before ของเนี่ยเนี่ยก็คือเนี่ยเป็นคนที่ปากไม่ค่อยมีมุมไม่ค่อยแบบเป็นรูปทรงอะค่ะทุกคนพอเนี่ยฉีดปากปุ๊บเนี่ยปากเนี่ยเนี่ยเป็นทรงมากขึ้นแล้วก็ทาลิปสวยขึ้นถ่ายแบบมันก็สวยขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าแค่ฉีดปากก็ดูสวยขึ้นแล้วเนี่ยก็เลยติดใจกับการฉีดปากที่เกาหลีโอเคเดี๋ยวเราไปดู after ที่เนี่ยฉีดกันนะคะว่าออกมาเป็นยังไงไปดูวิดีโอนี้กัน
ค่ะก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะนี่ ก็เนื่องจากตอนนี้เราออกมาจากคลินิกแล้วนะคะก็จะบรรยายให้ฟังว่าเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะตอนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะว่ามันยังมียาชายังรู้สึกถึงยาชาครั้งที่แล้วอ่ะเรามาฉีดแค่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้อย่างข้างละสองเข็มแล้วมันไม่เจ็บเลยตอนนั้นเนี่ยก็ได้บ่นว่าแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เจ็บเลยอ่ะแบบไม่เจ็บเลยจริงๆใช่ป่ะแต่พอวันนี้มาทำใช่ป่ะคือแบบฉีดตั้งแต่ตรงเนี้ยคือแบบไล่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 ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วแบบตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่เว้ยไม่ค่อยเจ็บ แต่ตรงเนี้ยข้างบนปากเนี่ยคือแบบเจ็บมากข้างบนนี้คือแบบเจ็บแบบพอเขาแบบฉีดยาเข้าไปปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็เขาก็กดฟิลเลอร์เข้าไปคือแบบอืมเจ็บ ถ้าใครที่แบบทนเข็มได้มากๆน่าจะไม่เจ็บมากแต่ว่าเนี่ยเป็นคนแบบเป็นคนกลัวเข็มมากหมอเขาถามแล้วว่าเราอยากทำแบบไม่ธรรมชาติใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบจับแบบรุนแรงมากวันนี้คือแบบโอ้วันนี้เจ็บมากเขาถามเลยว่าอยากให้ฉีดตรงนี้ได้ไหมให้มันเป็นจะงอยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคนเกาหลีฮิตแบบเป็นจะงอยอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยไม่ชอบอ่ะเนี่ยรู้สึกมันเหมือนแบบมันเหมือนนกเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบ
ก็หลังจากที่ดูคลิปตัวเองแล้วนะคะทำให้รู้ว่าตอนนี้ฉีดตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยเจ็บนะแต่พอฉีดตรงนี้เนี่ยก็เริ่มแบบเจ็บแต่อยากจะบอกว่าเป็นเจ็บที่ไม่เจ็บสำหรับผู้หญิงทั่วไปแน่นอนเพราะเนี่ยเป็นคนขี้กลัวขี้เจ็บนะคะทุกคนแต่สำหรับคนอื่นอาจจะแบบจิบๆแต่สำหรับเนี่ยตรงนี้ก็คือเจ็บนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดประเทศเปิดเนี่ยรับรองว่ารอบหน้าจะไปฉีดแบบเก็บตรงนี้ด้วยเก็บแบบจะงุ้มปากตรงนี้ทุกคนบอกเลยว่ามันจะปังมากเดี๋ยวเราประเทศเปิดนะคะทุกคนเราไปฉีดพร้อมกันไปฉีดเป็นเพื่อนเนี่ยไหมคะทุกคนเราบินไปพร้อมกันเลยเราประเทศเปิดฉีดแน่นอนเนี่ยจำได้ว่าพอเนี่ยฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปกินข้าวปกติได้เลยนะคะแล้วก็คุณหมอบอกว่าพอฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยให้พยายามดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็นสารที่อมน้ำนะคะทุกคนถ้าเกิดเราดื่มน้ำเยอะๆปากก็จะยิ่งแบบบวมแบบเป็นทรงที่เราชอบนะคะออกมาก็คือแบบนี้นะคะเดี๋ยวเอารูปให้ดูเลยถามว่าเนี่ยชอบไหมคือเนี่ยชอบมากติดใจมากๆกับการทำฟิลเลอร์ปากที่เกาหลีนะคะนี้เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่าชอบมากค่ะทุกคนชอบจากใจเลยค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองเนี่ยสัญญาเลยว่าประเทศเปิดปุ๊บอะเนี่ยจะบินไปฉีดแล้วก็ทำวิดีโอแบบรีวิวแบบเต็มๆให้ดูนะคะทุกคนอันนี้เป็นวิดีโอนะคะทุกคนหลังจากฉีดครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วมาดูกันว่าจะบวมไหมเขียวไหมใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนสามารถกินได้ปกติไหมไปดูคลิปนี้กัน
นี่ทุกคนอันนี้เป็นปากเนียนะคะหลังจากฉีดปากไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะนี่เอาลูกโป่งมาเป็นพ็อป <laughs> นี่นี่คือปากเนียนะคะหลังจากฉีดไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ที่เนียฉีดไปนะคะมีแต่มุมปากเนาะตรงนี้สองข้างพอหมอฉีดปุ๊บหมอก็จะดัดให้มันเป็นทรงอย่างนี้เลยก็จะเหมือนแบบปากแบบน้องแมวอ่ะนี่คือหลังจากฉีดเสร็จแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะประมาณนี้นะคะเวลายิ้มก็จะ อย่างนี้เลยเป็นแมวเลยหลังจากฉีดก็สามารถกินได้ปกติทุกอย่างปกตินะตอนนี้เนี่ยก็จะไปกินข้าวอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างปกติเลยไม่มีอะไรเจ็บไม่มีอะไรต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ช้ำด้วยค่ะนี่ ฉีดทุกครั้งไม่เคยมีครั้งไหนช้ำเลยไม่เคยขึ้นเขียวไม่เคยขึ้นอะไรเลยใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะชิวๆสวยมาก
ก็นี่ก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะไปฉีดปากโดยตรงที่เกาหลีนะคะถือว่าเป็น vlog นะคะ vlog นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะซึ่งนานมากๆแล้วนะคะทุกคนแต่ก็อยากจะเอาให้ทุกคนดูนะคะเผื่อว่าใครกำลังตัดสินใจว่าแบบอยากจะฉีดปากที่ไทยแต่ก็กลัวใครอยากจะแบบรอประเทศเปิดแล้วแบบบินไปฉีดปากที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลให้ทุกคนได้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่รอประเทศเปิดแล้วก็จะบินไปฉีดแน่นอนนะคะทุกคนเรานี่จะฉีดแบบ บุฟเฟ่อะฉีดแบบยันสิบปีหน้าเวอร์ไหมเวอร์ก็ประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์ปากของนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะจริงๆแล้วนะคะช่องนี้อาจจะไม่ค่อยได้แบบแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความสวยแบบต่างๆนะคะทุกคนแต่อยากจะบอกเลยว่าเนี่ยแบบเป็นคนที่ชอบไปทำความสวยที่เกาหลีมากนะคะทุกคนทั้งจะเป็นแบบต่อผมต่อขนตาฟิลเลอร์ปากฉีดผิวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยชอบทำที่เกาหลี มากๆนะซึ่งต่อไปนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสที่ประเทศเปิดนี่ก็จะทำ vlog มากขึ้นนะคะ ทุกคนว่าแบบเอ้ยเนี่ยไปต่อผมที่เกาหลีเป็นยังไง ตัดผมหน้าม้าที่เกาหลีเป็นยังไงทำสีผมที่เกาหลีเป็นยังไงนะคะ ทุกคนถ้าเกิดอยากดูนะคะ ก็รอติดตามเลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ ทุกคนจะติดตามคลิปใหม่ๆกันนะคะ เราจะมาแชร์ความสวยกันแล้วรอประเทศเปิดจะพาไปดูแน่นอน ไปละ
I'm the mafia.